เราจะต้องแค่รับมือในสถานการณ์ในเกมต่างๆ มีความเข้มข้นอะไรเกิดขึ้นเนี่ยพี่ เชื่อมั่นเลยว่า พวกน้องๆจะรับมือกับมันได้ดีนะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันนำกำลังใจต่างๆเนี่ย มาเป็นแรงขับเคลื่อนของเราในทุกๆคน นะพวกเราวันนี้จะเป็นการผจญภัยที่ดีสำหรับพวกเราพี่เชื่ออย่างนั้น นะเพียงแต่ขอความร่วมมือร่วมใจกันทั้ง นักกีฬาทั้งสตาฟโค้ชให้มันเป็นพลัง พลังกายพลังใจของพวกเราเนี่ย นะพี่เชื่อว่าจะได้รับการตอบแทนอย่างคุ้มค่าแล้วก็ ขอให้พวกเราได้ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ตรงนี้ให้เป็นที่จารึกไว้นะสำหรับคนไทยแล้วก็ชาติเรานะพวกเราต่อสู้แล้วก็ขอให้โชคดีมีชัยสิ่งที่เป็นสิริมงคลทั้งหลายกับอยู่กับเรานะขอให้โชคดีมีชัยประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับ